พิธีประสาทปริญญาบัตรครั้งที่ สี่สิบหก มหาวิทยาลัยพายัพ วันเสาร์ที่ สิบแปด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก วิดีโอนี้จะเป็นการบอกกำหนดการของผู้สำเร็จการศึกษาตั้งแต่วันที่ สิบหก ถึง สิบแปด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อให้ทราบช่วงพิธีการต่างๆ กำหนดการพิธีประสาทปริญญาบัตรครั้งที่ สี่สิบหก วันที่ สิบหก พฤศจิกายน พิธีซ้อมแบ่งกลุ่มคณะวิชาตามเวลาที่กำหนด และซ้อมรวมเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา วันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน ถ่ายภาพหมู่เวลา แปดนาฬิกา ณ อาคารสายทานธรรม และซ้อมใหญ่เสมือนพิธีการจริงในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา ณ หอประชุม ดอกเตอร์บุญทองผู้เจริญ อาคารชุมพาบาล ผู้ปกครองและญาติสามารถถ่ายภาพกับผู้สำเร็จการศึกษาได้ตลอดทั้งวัน วันที่ สิบแปด พฤศจิกายน รายงานตัวเริ่มตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกาจนถึง สิบเจ็ดนาฬิกา เป็นการรายงานตัวของผู้สำเร็จการศึกษาที่เข้าร่วมพิธี จากนั้นเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ผู้สำเร็จการศึกษาจะตั้งขบวนตามสถานที่ต่างๆ และเวลา สิบแปดนาฬิกาจะมีการเคารพธงชาติ เริ่มเคลื่อนขบวนของพิธีการประสาทปริญญาบัตรทั้งผู้บริหาร คณาจารย์ ดุษฎีบัณฑิต มหาบัณฑิต และบัณฑิต จากบริเวณหน้าเสาธง ไปยังหอประชุมสำหรับพิธีประสาทปริญญาบัตรตามลำดับ เวลาประมาณ ยี่สิบนาฬิกาเสร็จพิธี เคลื่อนขบวนออกจากบริเวณพิธี และมีการจุดพลุเฉลิมฉลองร่วมกันบริเวณสระน้ำหน้าเสาธง ผู้ปกครองและญาติจะสามารถถ่ายรูปร่วมกับผู้สำเร็จการศึกษาตามสถานที่ต่างๆ ตลอดทั้งวันที่ สิบเจ็ด และ สิบแปด พฤศจิกายน ขอแสดงความยินดีกับผู้สำเร็จการศึกษาทุกๆท่าน เราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกๆท่านจะมีความสุขกับงานพิธีประสาทปริญญาบัตรในครั้งนี้